สวัสดีครับ การประปาส่วนภูมิภาคยินดีต้อนรับเข้าสู่โมเดลระบบผลิตน้ำประปา ซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆในการผลิตน้ำ หวังว่าท่านคงจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลิน ขอเชิญรับชมครับ
ขั้นตอนการผลิตน้ำประปาจากน้ำผิวดินของการประปาส่วนภูมิภาค แหล่งน้ำดิบ สูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบหรือแหล่งน้ำธรรมชาติที่จัดหาไว้ ซึ่งจะมีการตรวจสอบ วิเคราะห์ และควบคุมคุณภาพของน้ำอยู่เสมอ ท่อผสมเร็ว ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพของน้ำดิบ โดยการใส่สารส้ม ปูนขาว และคลอรีน ลงไปในท่อผสมเร็ว ให้สารเคมีผสมกับน้ำดิบ เพื่อสร้างตะกอน ปรับค่าความเป็นกรดด่าง และกำจัดจุลชีพ และสาหร่ายที่ปนมาในน้ำดิบ บ่อแบ่งน้ำ ใช้ในการควบคุมปริมาณน้ำ เข้าถังกวนช้า และถังตกตะกอนแต่ละถัง เพื่อให้ระบบผลิตน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถังกวนช้า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตกตะกอน โดยทำให้ตะกอนที่มีขนาดเล็ก รวมตัวเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักมากขึ้น สามารถตกตะกอนได้โดยง่าย ถังตกตะกอนทำหน้าที่แยกตะกอนออกจากน้ำดิบ ตะกอนที่มีขนาดใหญ่จะตกลงสู่ก้นถัง เมื่อมีปริมาณตะกอนมาก จะระบายตะกอนลงสู่รางระบาย ส่วนน้ำใสจะไหลล้นเข้ารางรับน้ำไปสู่ถังกรองน้ำ ถังกรองน้ำทำหน้าที่กำจัดตะกอนหรือสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กที่หลุดมาจากถังตกตะกอนโดยกรองด้วยทรายกรองและกรวดกรอง เพื่อให้ได้น้ำที่มีความใสสะอาดอย่างแท้จริง น้ำที่ผ่านการกรองแล้วจะใส่คลอรีนหรือปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรค แล้วปรับค่าความเป็นกรดด่างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย แล้วนำไปเก็บไว้ในถังน้ำใส เพื่อรอการสูบจ่ายต่อไป การจ่ายน้ำประปา การสูบจ่ายน้ำประปา โดยการปล่อยน้ำจากหอถังสูง หรือสูบอัดน้ำเข้าไปในระบบท่อจ่ายน้ำ เพื่อเพิ่มแรงดันน้ำ ทำให้ส่งน้ำไปได้ไกล และให้บริการแก่ประชาชนได้ทั่วถึงมากขึ้น การประปาส่วนภูมิภาค มีการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพน้ำประปาได้อย่างพิถีพิถันและสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้น้ำประปาที่ใส สะอาด และปลอดภัย วิธีการกรองน้ำ น้ำที่ผ่านการตกตะกอนแล้ว แต่ยังคงมีตะกอนขนาดเล็ก ที่ยังไม่สามารถตกตะกอนได้ จะไหลเข้ากรองที่ถังกรองน้ำ ผ่านทางท่อน้ำเข้ากรอง เปิดน้ำเข้าถัง โดยเปิดประตูน้ำเข้ากรอง และเปิดประตูน้ำใส น้ำจะไหลเข้าสู่เวียรับน้ำ ผ่านท่อลงสู่รางรับน้ำรวม ระดับน้ำในรางรับน้ำรวมจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนไหลเข้าสู่รางรับน้ำย่อยแต่ละราง เมื่อระดับน้ำในรางรับน้ำย่อยสูงขึ้น ไหลล้นเข้าราง เข้าสู่ถังกรองน้ำ น้ำจะกรองผ่านชั้นทรายกรอง กรวดกรอง และท่อรับน้ำกรอง น้ำที่ผ่านการกรองแล้ว จะไหลออกทางท่อรับน้ำใส และไหลออกไปเก็บที่ถังน้ำใสต่อไป เมื่อทำการกรองน้ำมาได้ระยะเวลาหนึ่ง ตะกอนจะสะสมอยู่ที่บริเวณผิวทรายกรอง ทำให้ชั้นทรายกรองอุดตัน ระดับน้ำในถังกรองจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงระดับที่กำหนด จะทำการล้างย้อนเพื่อทำความสะอาดชั้นกรอง วิธีการล้างกรอง เมื่อทำการกรองมาได้ระยะเวลาหนึ่ง ตะกอนจะสะสมอยู่ที่ทรายกรอง ทำให้ชั้นทรายกรองอุดตัน จะทำการล้างย้อนเพื่อทำความสะอาดชั้นกรอง โดยตรวจสอบระดับน้ำในถังกรอง หากระดับน้ำในถังกรองสูงถึงกำหนด ให้ทำการล้างกรอง ปิดน้ำเข้ากรอง โดยปิดประตูน้ำเข้ากรอง และปิดประตูน้ำใส ลดระดับน้ำในถังกรองน้ำ โดยเปิดประตูน้ำทิ้ง ระดับน้ำจะลดลงมา เท่ากับระดับปากรางรับน้ำย่อย เปิดประตูน้ำกรองทิ้ง จนระดับน้ำอยู่สูงกว่าหน้าทราย ประมาณ 10-15 เซนติเมตร แล้วปิดประตูน้ำกรองทิ้ง ทำการฉีดล้างหน้าทรายด้วยน้ำ โดยฉีดล้างหน้าทรายอย่างเดียว ประมาณ 2 นาที ทำการล้างหน้าทราย พร้อมล้างกรอง โดยเปิดประตูน้ำล้างกรอง พร้อมล้างหน้าทราย อีกประมาณ 1 นาที ปิดประตูน้ำล้างหน้าทรายทำการล้างกรองด้วยน้ำอย่างเดียว โดยเปิดประตูน้ำล้างกรองต่อไปอีกประมาณ 10 นาที หรือจนกว่าจะเห็นว่าน้ำล้างกรองสะอาด ปิดประตูน้ำล้างกรอง จนน้ำล้างกรองระบายออกจากรางจนหมด แล้วปิดประตูน้ำล้างกรองทิ้ง ก่อนทำการกรองน้ำ จะมีตะกอนบางส่วนเหลือตกค้างในชั้นสารกรอง ต้องกรองน้ำทิ้งก่อน โดยเปิดประตูน้ำกรองทิ้ง จนระดับน้ำอยู่สูงกว่าหน้าทราย ประมาณ 10-15 เซนติเมตร ปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เปิดประตูน้ำเข้ากรอง แล้วเปิดประตูน้ำใส แล้วทำการกรองตามปกติ การควบคุมคุณภาพน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาทุกแห่งในสังกัดการประปาส่วนภูมิภาค ที่ผลิตหรือว่าจ้างเอกชน ผลิตน้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัย เพื่อการอุปโภคและบริโภค ตามเกณฑ์มาตรฐานน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค ตามข้อแนะนำคุณภาพน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก และยังคงคุณภาพจนถึงมาตรวัดน้ำของผู้ใช้น้ำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา โดยครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ 74 จังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และนนทบุรี การควบคุมคุณภาพน้ำต้องดำเนินการในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่ระบบน้ำดิบ ระบบผลิต และระบบจ่าย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่า น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค มีคุณภาพสูง และสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในกรรมวิธีผลิต สอดคล้องกับคุณภาพแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆกัน โดยการประปาส่วนภูมิภาค ได้ดำเนินการควบคุมคุณภาพน้ำในด้านต่างๆ ดังนี้ การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบน้ำดิบ น้ำดิบเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของการผลิตน้ำประปา การประปาส่วนภูมิภาคใช้น้ำดิบจาก2แหล่ง ได้แก่ น้ำผิวดิน ประมาณ 93% น้ำบาดาล ประมาณ 7% โดยเฉพาะแหล่งน้ำผิวดิน นับวันจะมีคุณภาพด้อยลง เนื่องจากอาจได้รับการปนเปื้อนน้ำเสียจากชุมชน ภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย สาหร่ายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว น้ำทะเลหนุนในช่วงฤดูแล้ง รวมถึงประสบปัญหา น้ำมีความขุ่นสูงผิดปกติในฤดูฝนหรือน้ำหลาก หรือกรณีเกิดการพังทลายของดินเป็นต้น จึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการเฝ้าระวังและตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในภาวะปกติ และเพิ่มการเฝ้าระวังและการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบให้มากขึ้น เพื่อให้คุณภาพน้ำดิบมีความเหมาะสมกับระบบผลิตน้ำประปา การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบผลิต เพื่อเป็นการยืนยันว่าน้ำประปาที่ผลิตได้จากโรงกรองน้ำทุกแห่ง มีคุณภาพน้ำตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จึงต้องให้ความสำคัญกับการกำหนดจุดเก็บตัวอย่างน้ำเป็นตัวแทนของน้ำในกระบวนการผลิตในขั้นตอนต่างๆ ได้แก่ น้ำดิบหลังเติมสารเคมี น้ำก่อนกรอง น้ำหลังกรอง และน้ำประปา เพื่อเฝ้าระวังและตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบผลิต รวมทั้งควบคุมคุณภาพน้ำในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิต ต้องดำเนินงานตามคู่มือการปฏิบัติงาน การบำรุงรักษาเครื่องมือ และคุรุภัณฑ์ต่างๆ อาทิ ทดสอบหาปริมาณ และคำนวณการจ่ายสารเคมีที่เหมาะสม การเก็บตัวอย่างน้ำในระบบผลิต เพื่อตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขา ตามรายการ ดังนี้ น้ำดิบ ตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่าง ความขุ่น สี และกลิ่น และทำจาเทส เพื่อหาปริมาณสารเคมีที่เหมาะสมในการตกตะกอน น้ำประปา ภายในโรงกรองน้ำ ตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่าง ต้องให้อยู่ในช่วง 6.5 ถึง 8.5 ค่าความขุ่น ต้องไม่เกิน 5 NTU ค่าคลอรีนคงเหลือณโรงกรองน้ำ ประมาณ 0.8 ถึง 2.5 ppm โดยมีปริมาณที่ปลายท่อไม่ต่ำกว่า 0.2 ppm แบคทีเรียต้องไม่พบ ในกรณีที่มีสถานีจ่ายน้ำห่างไกลจากโรงกรองมากเกิน 10 กิโลเมตร ควรติดตั้งสถานีจ่ายคลอรีนเพิ่ม สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาที่จ้างเอกชนเป็นผู้ดำเนินการผลิตน้ำ จะต้องตรวจวิเคราะห์น้ำประปาที่ได้รับณมาตรรับส่งตามสัญญา โดยตรวจวัดความเป็นกรดด่าง ค่าความขุ่น สี ค่าคลอรีนคงเหลือ หรือ residual chlorine แบคทีเรียต้องตรวจไม่พบ หรือตามสัญญาที่กำหนดไว้ การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบจ่าย เพื่อเป็นการยืนยันให้มั่นใจได้ว่า น้ำประปาที่สูบจ่ายไปยังจุดต่างๆ จนถึงมาตรวัดน้ำของผู้ใช้น้ำ มีคุณภาพได้ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จำเป็นต้องมีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำในระบบจ่าย โดยจำนวนตัวอย่างที่ตรวจสอบควรจะครอบคลุมทั่วพื้นที่จ่ายน้ำเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์ตามรายการ ความถี่ และเกณฑ์มาตรฐานของการประปาส่วนภูมิภาค การตรวจวิเคราะห์และรายงานผลคุณภาพน้ำเพื่อให้การตรวจวิเคราะห์เป็นไปในมาตรฐานเดียวกันทั้งการประปาส่วนภูมิภาคและมีความน่าเชื่อถือในคุณภาพน้ำประปา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวิเคราะห์สามารถแบ่งได้3ระดับได้แก่ 1. ระดับการประปาส่วนภูมิภาคสาขา ณ งานผลิต 2. ระดับการประปาส่วนภูมิภาคเขต ณ งานควบคุมคุณภาพน้ำ 3. ระดับสำนักงานใหญ่ ณ กองควบคุมคุณภาพน้ำ แต่ละหน่วยงานมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกัน เริ่มตั้งแต่การเก็บและวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำของแต่ละระดับ จะมีความถี่และรายการวิเคราะห์ โดยการปฏิบัติงานให้ทำตามคู่มือการปฏิบัติงาน ทั้งการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องมือนั้นๆ การรายงานผลในแต่ละระดับจะแตกต่างกันไปเช่นกัน กล่าวคือ ระดับการประปาส่วนภูมิภาคสาขา จะรายงานผลข้อมูลคุณภาพน้ำที่ตรวจวิเคราะห์ผ่านรง5หรือ M5 และรายงานผลจาเทส ในแบบรายงานที่กำหนดไว้ ทั้งต้องบันทึกข้อมูล ผลการวิเคราะห์ลงในแบบฟอร์มรายงาน โดยเก็บไว้ที่สาขา และส่งไปยังงานควบคุมคุณภาพน้ำในสังกัดการประปาส่วนภูมิภาคเขตนั้นๆ การรายงานผลในระดับการประปาส่วนภูมิภาคเขต และสำนักงานใหญ่ จะใช้ระบบสารสนเทศคุณภาพน้ำที่ลงบันทึกจากแต่ละห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และส่งข้อมูลผ่านโปรแกรมการจัดการข้อมูลคุณภาพน้ำเข้าสู่คลังข้อมูลกลาง ณ สำนักงานใหญ่ เพื่อนำไปออกรายงานสำหรับผู้บริหารต่อไป แหล่งน้ำดิบ การผลิตน้ำสะอาดนั้นขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำดิบเป็นสำคัญ น้ำดิบในแหล่งน้ำแต่ละประเภทจะมีลักษณะแตกต่างกันไป ในการผลิตน้ำประปานั้นจะต้องคำนึงถึงปริมาณของแหล่งน้ำที่จะให้น้ำพอเพียงทุกฤดูกาล ซึ่งแหล่งน้ำดิบของการประปาส่วนภูมิภาค โดยหลักจะเป็นน้ำผิวดิน ซึ่งแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ แม่น้ำและอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเกิดจากการไหลล้นบนผิวดินลงมารวมกัน ปริมาณของน้ำผิวดินจะเปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็ว ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและคุณภาพน้ำดิบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ที่น้ำไหลผ่าน ในฤดูแล้ง น้ำในแม่น้ำลำธารต่างๆ มักมาจากน้ำใต้ดิน ซึ่งมีระดับน้ำใต้ดิน สูงกว่าระดับผิวน้ำของแหล่งน้ำนั้น ไหลซึมเข้ามา ลักษณะของน้ำจะมีความขุ่นน้อย ในฤดูฝน น้ำจะพัดพาเอาโคลนตมจำนวนมาก ลงไปตกตะกอน สะสมในแม่น้ำลำคลอง น้ำจะมีความขุ่นสูง น้ำในทะเลสาบ หรืออ่างเก็บน้ำที่มีการไหลถ่ายเทน้อย น้ำจะอยู่ในสภาวะนิ่ง ทำให้เกิดการตกตะกอนของสิ่งปะปน น้ำจะมีลักษณะค่อนข้างใส แต่ถ้าอ่างเก็บน้ำนั้น มีการระบายน้ำทิ้ง จากอาคารบ้านเรือนลงสู่อ่าง จะมีปัญหาการเจริญเติบโตของสาหร่าย และตะไคร่น้ำสูง โรงสูบน้ำแรงต่ำแบบบนดิน เป็นโรงสูบน้ำที่ตั้งอยู่บนตลิ่ง และยื่นท่อทางดูดของเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งไปยังแหล่งน้ำดิบ โรงสูบน้ำชนิดนี้ ราคาค่าก่อสร้างถูก เนื่องจากไม่มีการก่อสร้าง ล้ำเข้าไปในแหล่งน้ำ และไม่เหมาะกับแหล่งน้ำที่มีระดับน้ำริมตลิ่งตื้น หรือมีระดับน้ำในช่วงน้ำสูงสุดท่วมตลิ่ง โรงสูบน้ำแรงต่ำแบบบ่อแห้ง เป็นโรงสูบน้ำที่ขุดลึกลงไปใต้ดิน ซึ่งจะติดตั้งเครื่องยนต์